สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ลิก้าอยู่กับน้องกิ๊ฟค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกิ๊ฟวันนี้มาถ่ายแบบกับอมยิ้มทริปครั้งแรกเลย
สนุกค่ะชอบชอบถ่ายรูป
อืม ชอบถ่ายรูปโพสเก่งมากล้านแปดมากบอกเลย
พี่เขาก็ดูแลดีเวอร์
อ่าฮะวันนี้เราถ่ายกันทั้งหมดสามเซตด้วยกันชอบเซตไหนมากที่สุดคะ
ค่ะ น่าจะชุดนี้แหละ
อุ้ยทำไมทำไมถึงชอบเซตนี้
<laughs> ชอบสุดแล้ว รู้สึกว่าเป็นตัวเองค่ะ
เป็นตัวเอง เดี๋ยว แล้วชุดอื่นมันไม่เป็นตัวเองตรงไหนคะคุณน้อง
ชุดนี้มันเลิศชุดนี้มันเลิศ
อ่าชุดนี้มันแบบว่ามันแซ่บมีความอลังการมีถุงน่องอะไรอย่างนี้อ๋อตัวแม่เขาใส่กัน
ใช่ อันนี้ตัวลูก
อ่าตัวลูกเหรอ
<laughs> นี่ตัวแม่ต้องอยู่นี่
อ่ะตัวแม่จัดให้ตัวลูกใส่อะไรประมาณนั้นถามหน่อยเถอะว่าถ่ายแบบมานานหรือยังโพสเก่งมากอืม
เออใช่ น่าจะครึ่งปีได้
ครึ่งปี
<laughs>
อารมณ์แบบว่าแบบถ่ายมานานมากอะไรอย่างเงี้ย
ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายรูปค่ะ
เออชอบถ่ายรูปใช่ไหมแล้วแบบท่าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยไปหามาจากไหน
ใช่ <laughs>
สรรหามาจากไหน
ก็แบบว่าคือหนูเป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ป่ะเราก็จะลองตีลังกาบ้างอะไรบ้าง
อ่า ฮะ ตีลังกา
<laughs> คนเดียว
ตีลังกาคนเดียวดีนะวันนี้ไม่ตีลังกาแต่ท่าหกสูงท่าอะไรคือมาหมดแล้วนะ
สนุกค่ะช่างภาพน่าจะชอบก็เลยลอง
ช่างวาดน่าจะชอบใช่ไหมใช่รูปแบบไม่ปกติค่ะรูปรูปไม่ธรรมดา <laughs> อยากรู้มากใช่ไหมรูปบางทีอาจจะแบบว่าเก็บเบื้องหลังให้ไม่ได้นะเพราะบางทีก็แบบว่าถ้าแบบหวาดเสียวเกินไปอะไรอย่างนี้เออ
นิดนึงนิดนึง
ใช่เนี่ยแหละใครที่พลาดทริปนี้ก็รอทริปต่อไปได้เลยนะรับรองว่าโอ้โหท่าแต่ละท่าแซ่บเสียวมาก
แม่ต้องเอาของเล่นมาเยอะ <laughs> เทียนเย็นอะไรเงี้ย
ของ คิด ของเล่นนี่คือคิดไปไกลมากเลยนะอะไรอะคือของเล่นนะ โอเค เอาไว้ทริปหน้าเราจะมีแบบว่า advance มีแบบว่า prop เราพูดถึง prop แล้วกันไม่ใช่ของเล่น เออ มี prop ให้น้องเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เชือก
เชือกเชือกอะไรเงี้ย
เชือกบันไดลิงไต่ขึ้นไปข้างบน <laughs> อะไร อันนี้มาขายสวยหรือขายขำคะลูก
ไม่รู้ เออเอาไปแนวเซ็กซี่ได้นะตลกตลก
<laughs> อ่า โอเค ได้ทุกแนวนะคะ มา อัปเดตดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงทำอะไรอยู่บ้างคะ
ล่าสุดก็เพิ่งได้ตำแหน่ง อาร์ พี จีค่ะได้ top สามได้ที่สามแล้วก็
อ่า เก่งมาก
เป็นนางแบบค่ะถ่ายแบบแล้วก็เป็น influ ด้วยอะไรอย่างงี้
อืม มากความสามารถจริงๆนะคะ ก็ถ้าอยากพบเจอก็มาตามทริปค่ะ ทริปเรานี่ <laughs> ใช่
ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
ไม่เหมือนใครแน่นอนทุกคนแบบว่าตากล้องไม่ได้ถ่ายนะ ยืนอึ้งอยู่แบบ ทำไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค วันนี้ถ่ายกันสนุกมากจริงๆนะคะ ได้รูปหลากหลายแบบหลากหลายแนวทั้งที่แบบว่าไม่เคยเจอมาก่อน
ไม่
<laughs> สนุกจริงๆ ใครพลาดทริปนี้ก็รอทริปต่อไปนะคะ เข้าไปกดติดตามที่เพจอมยิ้มทริปของเรานะคะ นอกจากทริปน้องกิ๊ฟนะคะ ก็ยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมาก ถ้าอยากมาถ่ายรูปกับเรากับเรานะคะ ก็ทักมาใน inbox ได้เลยค่ะ
ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามช่องอมยิ้มทิพย์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
What a plot twist. 'Cause now you uh, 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 adore me, adore me. Go ahead now. Uh, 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 adore me, adore me. Oh, so cruel. Oh, so cruel.